พ่อนี่ลูกข้าวสาร
ไปชะพู อะไรนะแม่
ไปทำอะไรอะคะ
ไปแกงส้มไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้า
เขาเรียกลูกอะไรครับ
ลูกข้าวสารจ้ะ
อ๋อข้าวสาร
ลูกข้าวสาร
ข้าวสาร
จ้ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
เนี่ยดอกมัน เนี่ยดอกมัน
ครับ
อ๋อ
โอ้
ขึ้นเฉพาะที่หรือว่าไงคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรนะไปต้ม
อ๋อ
ไปแกงส้ม
แกงส้ม
จ้ะ
แล้วมันมีรสเปรี้ยวเหรอ
มันจะหวานหวาน
อ๋อหวานหวาน ไม่เคยเห็น
แกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าก็ได้
อ๋อ
ไปกินหวานหวาน
แปลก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 ดีมากเลยแปลกดีนะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นค่ะ
ข้าวสารว้าว
แต่กินดิบๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ดิบก็ได้
อ๋อ
45น่าจะขายเป็นโลมั้งเนี่ย 5นะ
พี่อะไรจ๊ะสะเดากำละ20 บาทจ้า
กล้วย25ตลาดนี้น่าจะเป็นตลาด เทศบาลนครนายกหรือเปล่าเนาะ เขาเรียกตลาดเลยนะตลาด
ตลาดสด ตลาดสดนครนายกค่ะ
ของเทศบาลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ตลาดสดเทศบาลนครนายก เหรอ ไม่ได้ไปเอารถมา จอด20เราไม่รู้ว่าข้างในมีที่จอด อย่างนั้นก็จอดแถวนี้แล้วสบายสบายไม่ต้องเดินไกลก็เป็นตลาดสดเทศบาลนครนายก น่าจะเป็นเทศบาลเมือง ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก ดู
ไอ้ย่ามาแล้วจ้า
ตอนนี้ก็
ตลาดที่เราเคยมาป่ะ
สายแล้ว 10:20 10:20 ที่เมืองนครนายก อ๋อรถขยะ
รถขยะนี่
อ๋อรถขยะก็เนียงกองขยะอยู่นะ โอเคแล้วก็ชมผลไม้ไป อ๋อนี่ ขีดละ20พุทรา ตอนทั้งหมดครับเกาหลี
พ่อระวังรถขยะ
ไปดูบรรยากาศตลาดสด คุณแม่ก็เป็นห่วงข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าข้าพเจ้าก็แข้งขาไม่ค่อยดีโยกซ้ายโยกขวาเดินโยกเยกโยกเยก ไปตามวัย <laughs> วันนั้น <laughs> นี่ซอยเล็ก
ตรงไหนอะมันเปลี่ยนหรือเปล่าพ่อ
ไปดู ลองเดินดู ลองนี้ก็ได้ ลองนี้ ผักเยอะดี <laughs> ผักเยอะเลย นะดูชมสินค้าไปเรื่อยๆผักเยอะมาก กำละ20 บาท นะกำละ20 บาทนี่ก็แพ็คละ20หมดเลยนะ ของทุกอย่างแพ็คเป็นเอานี้30นะ ดู นี่ก็20อันนี้เราก็มา survey นะเราก็มาสำรวจตลาด เทศบาลเมืองนครนายก อันนี้ก็ไข่ 150 175 140 130 125ประมาณนั้นอันนี้ก็180 180นะ หอยแครง180
กำเด็นเลย
อันนี้100 บาทปลาอะไรเนาะ ถุงหนึ่ง อันนี้ขนมว้าวเลยขนมของโปรดของชอบ เห็นไหมอร่อยอร่อยงั้น นะ โอเค นี่แหละนี่คล้ายๆ เขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะ
อ๋อปอเปี๊ยะสด
ค่ะปอเปี๊ยะค่ะ
ปอเปี๊ยะสดแล้วชุดเท่าไหร่
35 บาท 3 แพ็ค100
เราต้องไปทำอะไรต่อไหม
ทอดค่ะทอดแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
อ๋อเอาไปทอดเอาไปทอด
ค่ะ
อ๋อนึกว่าจับทานได้เลยไม่ใช่อันนี้มะกอกใช่ไหมเนี่ย
ต้องทอดก่อนค่ะ ใช่ค่ะ เอาไปตำส้มตำตะกร้าละ10
สามตะกร้า
บาท
สามตะกร้า มะกอกสามตะกร้า
อ๋อ
โอเคมะกอกสามตะกร้าปลาไม่หมดจริงเหรอไม่จริงไหมหมดไงก็หมด <laughs> ทำละ20โอ้ยนี่ขนุนของชอบเลย20 บาท20 บาท โอเลย ขนุน นี่ข้าวโพด3 ฝัก20ยังไม่ได้ต้มนะ ต้มเอง ประมาณนั้นโอ้โหนี่เครื่อง ปรุงรส <laughs> สำหรับไอติม <laughs> อร่อยอร่อยอย่างนั้นเลย อะไรนี่ แม่ฉันเดินไกลแล้วนี่ส้มฉุน70ลูกละ30นี่ นี่ แอปเปิล ชุดว่าง5 อย่าง โอ้ตลาดนี้แนวนี้เดินได้ยาวอ่ะคุณแม่เดินนำโด่งไปนู่นแล้วข้าพเจ้าไม่ชอบชมบรรยากาศ แบบนี้โอ้นี่ขนม สุดยอดเลย
ถ้าพูดถึงใจมันไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่คิดที่จะออกมาที่คิดว่ามันคงจะไปหน้าไปเรื่อยๆถุงละ 15ค่ะ
ดีดีดี อันนี้ถุงละเท่าไหร่ ถุงละ15โอเคน่าสนใจ น่าสน ใช่แล้ว15 บาทไม่แพงเลย15นะ ที่อื่นนะ เพราะนั้นไปเข้าไปในห้าง อะไรข้าวเหนียวถั่วดำถ้วยเล็กนิดเดียวมีข้าวเหนียวอยู่นิดหนึ่ง เมื่อเดิมขาย25แล้วขึ้นเป็น27แต่นี่นะครับโทษ15 บาทโอ้โห มันช่างต่างอะไรกันนักหนา นี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ วันนี้เนื้อทุบ ห่อละ25หมูสามชั้น นี่โลนะโลละ40ประมาณนั้น ออกสามตะกร้าปลาไม่หมด จริงหรือ <laughs> แม่สนใจอะไร
งงเลยตลาด
งง เดินไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวให้กลับมาก็อีกบรรยากาศ ตลาดเขายาวนะ ตลาดเขายาวทีเดียว ที่ดอกไม้สด ดอกไม้สดไม้บูชา นะแม่ไม้บูชาก็มาทางนี้ ไม้บูชา นะ ดูกัน 635 140ไข่เค็ม อ๋อฟองละ8 ฟองละ8 บาท นะโอ้นี่ขนม สุดยอดเลยขนม ทาน ได้ ถูก นี่ถ้าส่ง15ถ้าปีก17นะ3 ชิ้น 50 3 ชิ้น 50 3 ชิ้นที่ว่านี่หรือเปล่า โอเคสองซองนี้ป่ะ นี่ก็อะไรนี่ป่ะ3 ชิ้น 50 บาท นี่กระชายกระชายกระชาย นะอันนี้เครื่องแกงอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร ไม่รู้
พ่อนี่ลูกข้าวสาร
ไปชะพู อะไรนะแม่
ไปทำอะไรอะคะ
ไปแกงส้มไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้า
เขาเรียกลูกอะไรครับ
ลูกข้าวสารจ้ะ
อ๋อข้าวสาร
ลูกข้าวสาร
ข้าวสาร
จ้ะ
อ๋อ
เนี่ยดอกมัน
ไม่เคยเห็น
เนี่ยดอกมัน
ครับโอ
อ๋อ้ ขึ้นเฉพาะที่หรือว่าไงคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรนะไปต้ม
อ๋อ
ไปแกงส้ม
แกงส้ม
จ้ะ
แล้วมันมีรสเปรี้ยวเหรอ
มันจะหวานหวาน
อ๋อหวานหวาน ไม่เคยเห็น
แกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าก็ได้
อ๋อ
จะกินหวานหวาน
แปลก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 ดีมากเลยแปลกดีนะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นค่ะ
ข้าวสารว้าว
แต่กินดิบๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ดิบก็ได้
อ๋อ
ปลา
แต่คนชอบ
ลูกปลาดุก
โอ
ตัวละ 3โอ้นี่พันธุ์อะไรครับ
้
ไอ้บิ๊กอุยจ้ะ
อ๋อ คล้ายๆปลารัสเซียเหรอปลาดุกรัสเซียไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะรัสเซียจะตัวขาวๆยาวๆ
อ๋อแต่นี่
หัวก็จะยาวๆกว่านี้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะอุยเลยนะ
บิ๊กอุยจ้ะบิ๊กอุย
บิ๊กอุย
ค่ะ
อ๋อบิ๊กอุยบิ๊กอุย ปลาดุกบิ๊กอุย
ถ้าบิ๊กรัสเซียมันจะตัวยาวหัวยาว
ครับ แต่ว่าอันนี้พอโตแล้วตัวใหญ่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
บิ๊กอ๋อบิ๊กอุย แม่ที่แม่เห็นว่าน่าจะเป็นบิ๊กอุยเนี่ย
เนี่ยที่เขาขายกันนะคะ
อืม
เนี่ยบิ๊กอุย รัสเซียก็จะมีนิยมกินไง
อันนี้หัวใหญ่ ดูดิเขา เพาะเลยนี่ปลาไหล ปลาไหล ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้านะเอาไปปล่อยวัด โอเคสระน้ำ โอเค เขาแบ่งเป็นท่อนๆอยู่ในนี่อีกโซนหนึ่งนะก็ลักษณะสินค้าคล้ายๆกัน นะอันนี้ ปลา
เอาอะไรไหมคะผักบุ้ง5 บาท ผักปูบ้านจ้า
ก็ หมู่บ้าน อันนี้ลืมแล้วชื่ออะไรนะ
ลิ้นฟ้าจ้ะ
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าเผา
ขมไหม
ผมนิดๆอ่ะ
ขมนิดๆเอาไปจิ้มน้ำพริก
จ้าอร่อยเป็นยานะ
อร่อย เป็นยา แก้อะไรครับ
ได้ทุกอย่าง พวกหวานมานี่ได้
อ๋อไปลดน้ำตาล
ปีนึงครั้งเดียวไง
เขาลดน้ำตาลใช่ไหม โอเคโอเคครับ
เหลือสองอัน
อ๋อครับขอบคุณแล้วขายไง
อัน15 บาท
15 บาท
เอาไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เอาเหอะเหลือแค่นั้นเองจะได้ไปบ้าน
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เขา ใหม่ๆ
อันนี้ฟักทอง 20 25ดูท่าจะมันนะฟักทอง
เอาอะไรจ๊ะ เอาว่า
แต่
แต่
ผลใหญ่มาก นะตรงนี้
ผักบุ้ง5 บาท
วันนี้ก็ฟักทองฟักทองเยอะเลย โอ้หลากหลาย หลากหลายหอมหอม เทียม โอ้นี่เขาเรียกดังเตา <laughs> ที่นี่แตงละ20กับข้าว20ข้าว20อันนี้ก็เห็ด แพงฟักแปง ม่วง หมากม่วงอะไรเนาะ นี่ เอ้ยไม่ใช่พริกบวก พริก โอ้ไอ้นี่ลืมชื่อทีเขาชื่ออะไรเนาะ อะไรเนาะ มักแคท อะไรนี่ไม่จำชื่อไม่ได้ โอ้โหนั่น ให้เชิญชมได้ โอ้คุณแม่ไปสุดตลาดแล้วข้าพเจ้ายังอยู่ตรงนี้อยู่ 65โอ้ นี่เขาเรียกปลาอะไรนะไอ้กึ่งหรือเปล่าไปทอดแล้วมันสุดยอดความมันเลย กินแล้วมันอร่อยแต่นี่เขาฟักไส้ให้แล้วอ่ะ
ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว
กิโลละ65แล้วมั้ง
มันอยู่กับเราเกินเดือนนึงแล้วมันเก่าแล้วถ้าเกินเดือนแล้วเก่าแล้ว
100 ไม่รู้ปลาอะไร นะไอ้กึ่งเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดถ้าใช่นะข้าพเจ้าก็จำไม่ได้ว่าปลาอะไร ตอนนี้เราก็จะมา สุดตลาดแล้ว อยู่ข้างหน้าส้มโอเหรอ โอ้ ขาวแตงกวา โอ้ ขาว ขายไงครับส้มโอ
มีหลายอย่างค่ะหลายราคา
ครับ หลายราคา
จ้า
เช่นลูกเล็ก
อันนั้นขาวน้ำผึ้ง30 บาทจ้า
30 บาท
จ้า
โอ้แล้วถ้าผลใหญ่
อันนี้ทองดี
อ๋อผลใหญ่นี่ทองดีเหรอ
มันคนละอย่างละคนหลายราคา
หลายราคา
มีสี่ลูกเนี่ยน่ะที่60 บาท
อ๋อนี่เหรอ
จ้ะอันนั้นมันขาวแตงกวากับทับทิมสยาม
อ๋อ ขาวแตงกวา อ๋อนี่ทับทิม
อย่างละสองลูกนั่นทับทิมสยาม
อ๋อทับ ทิมสยาม
จ้ะ
60เหมือนกัน
ฮะ
ลูกละ60
60จ้ะ
แต่นี่ขาวแตงกวา
ขาวแตงกวาอันนี้ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้ง
เอ๊ะทำไมผลมันเล็กจัง
ขาวน้ำผึ้งอร่อยนะคะ ขาวน้ำผึ้ง
โอ
ขาวน้ำผึ้ง
้ ขาวน้ำผึ้ง
ของบ้าน
แต่ผลมันเล็กอะ
ขาวน้ำผึ้ง
นึกว่าลูกใหญ่
ลูกเล็ก
ทีแรกนะคิดว่าไซส์นี้30 <laughs> เราก็มองลูกนี้แต่นี้
ไม่มี
แค่นี้เอาแม่ไปสุดแล้วเหรอ
มีแบบนี้เลยน่ะใน
โอเค
เขียวๆเลยใน
โอเคเขากำลังจะแห่อันนี้ขนม ข้าววัง นะ ข้าววัง โอ้ข้าววัง โอ้ดูน่าสนใจ20 บาท ขอร้อนๆชุดหนึ่ง
ไม่มีแล้วค่ะ หยุดทำแล้ว
อ๋อเนี่ยเอาเงี้ยเอา อะไรหัวหอมหรืออะไรหรือปนมา
ได้
นะ
โอเค
เท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาทโอเค เขามีงานบุญเหรอ
ไม่ค่ะเขามา จาก
เรียกอะไรอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นะ คล้ายๆเขาจะเชิดมังกรนะออกเรียกอะไรเขาคณะเขาอะนะ แต่เสียงกลองกับฉาบเขาดังมากไม่รู้เราก็รอบนี้เราก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะมีจุดไหนที่เราแวะได้แล้วก็แวะเราสนใจเราก็แวะตามอำเภอใจนะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปสัมผัส เขาใหญ่หรือไม่ ยังไม่ทราบ ขณะนี้เวลาก็ 10:35 น.โดยประมาณ อ๋อเดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้แล้วก็ลองไปเรื่อยๆนะ ถ้าฝนไม่ตก โอ้นี่ลูกใหญ่ อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ลูกสวยนะลูกสวยทีเดียว พันธุ์อะไรไม่รู้ คนขายไม่อยู่
2 โลอะไรจ้ากล้วยไหม
พันธุ์อะไรอะคะ
อ๋อกล้วยหอมกับกล้วยเล็บมือนาง ส้มโออ่ะ อ๋อส้มโออะไรนะกล้วยเขาใหญ่
ทองดีลูกไม่ใช่เขาใหญ่เขาใหญ่แหลมแบบนี้แหลมเขาใหญ่จะแหลม
เขาใหญ่หรือเขาพวงอะบ้านเรา
เขาพวง เขาใหญ่ไม่อย่างนี้หรอก
เหรอ
เนี่ย
เขาขายไงไม่รู้
โลลูกละ50จ้ะเนี่ย
อ๋อ
ของที่บ้านเองอร่อยเขาพวง
ที่บ้านเองเลยเหรอ
อันนี้มัน
พันธุ์อะไรนะ
เขาพวงหรือเขาใหญ่สองอย่างเนี่ย
เหรอ โอ้
อ๋อเขาได้มา3 ลูก เพิ่งจะนั่นมาเนี่ยเด็ดมา
แล้วลูกไหนสวยเนี่ย
เลือกเลยค่ะลูกไหนก็ได้
ไอ้นี่มันเป็นแผลอะไร
ไม่เป็นหรอกค่ะมันติดกันอยู่พวงนึงก็เลยเอาออก
เหรอ
เนี่ยนะ
อ๋อเนี่ยเท่าไหร่นะ
50จ้ะ
50 50ก็50 50 ไง
เขาใหญ่เนี่ยค่ะตองเอามาปลูกแล้วก็จำไม่ได้
มันเป็นขาวพวงหรือขาว
เขาใหญ่อะค่ะ
เขาใหญ่
มันไม่จะเป็นเขาใหญ่
เขาใหญ่ซะมากกว่า
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยที่บ้านเขาบอกเขามันเป็นเขาใหญ่
อ๋อแล้วรสชาติเป็นไง
ถ้ามันลืมแล้วอร่อยฮะนิ่มนะคะ
อ๋อต้องให้ลืมต้นก่อน
อร่อย ปล่อยให้มันลืมต้น
อันนี้มันอีกกี่วันลืมต้น
2 วัน 3 วันก็ทาน
ประ ระมาณนั้นนะ
ค่ะ2 วัน
เราจะดูยังไงว่ามันลืมต้น
อ๋อเพราะมันเพิ่งจะเด็ดมาจ้าไม่ใช่ไม่ทิ้งหรอกพอนั่นมันก็สองได้ไป3
ลืมทิ้งขั้วเหรอ
วันก็2 วันก็จะอร่อย
อ๋อนับแต
ถ้านั่นเลยมันก็อร่อยแต่มันยังจะมีรสเปรี้ยวอยู่
่ที่เก็บมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าทิ้งไว้แล้วมันจะหวานขึ้น
หวานขึ้นค่ะ
แปลกเนาะ แปลก
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบ
เราก็ได้ส้มโอ เดาว่าเป็นเขาใหญ่ไว้ก่อน
เขาใหญ่ค่ะเพราะ
เขาใหญ่อ๋อยืนยันแล้วเขาใหญ่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราเอาไปสัมผัสดู
ค่ะ ค่ะ
ลองทานดูเอานี่ไก่ ว้าวว้าวคุณแม่ฉันก็ไปข้างหน้าแล้ว ข้าพเจ้าเห็นอะไรเขาก็สนใจไปหมด อันนี้50 บาท50 บาท ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเห็นลูกเขามีน้ำหนักดี ก็เลย ใน3 ลูกลูกนี้รู้สึกจะมีน้ำหนักหน่อย ก็น่าสนใจอยู่ นะแต่ว่าผล รสชาติ เนื้อใน เป็นอย่างไรไม่รู้เพราะผิวก็ไม่สวยอ่ะคุณแม่สนใจอะไรอยู่ข้างหน้า เนาะ นะ เอ๊ะแล้วหวยออกวันไหนเนี่ย <laughs> วันนี้วันที่30ตกลงหวยออกวันไหนวันที่ 1 อ๋ออีก2
ที่หนึ่งค่ะ
วัน 2 วันวันนี้30เนาะ อ๋อ2 วัน เนาะ ไปดูต่อข้างหน้า ตอนนี้รถเทศบาลเข้ามาเก็บขยะ ใจอยู่แต่เราก็สนใจขนมอยู่เจ้าเนี่ย ไม่รู้เราเดินเลยมาแล้วยัง สนใจอ่ะ เขาขาย15 บาทอ่ะ นะเดี๋ยวถ้าขึ้นบนเขาใหญ่ได้นะสุดยอดเลย ทานขนมไปด้วยทานข้าวไปด้วยมันครบเซตอ่ะ พอดีเลยล่ะแล้วก็ไม่แพง ประเด็นนั้น นะ ก็อย่างที่ว่าบางที่เขาก็ บวก เพราะว่าเขาไปเสียค่าเช่าที่ นะประมาณนั้นเลย อ๋อนี่มีเครื่องใน ด้วย มีแหนม ตลาด ความหลากหลาย เขาก็ไม่ได้จัดเป็นเซตหรอกนะ สะดวกขายตรงไหนก็วางตรงนั้น นะไม่ว่าโซนนี้เป็นอย่างนี้โซนนี้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ นะ โอเคเลย คุณแม่ไปได้ไหม ไปได้เนาะรถไอศครีมอยู่นะ โอ้นี่อะไรเนี่ย เต้าหู้อะไรประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น เนี่ยไอศครีมก็เสียงดังเลย สามีดูให้หน่อย โอ้น่าทานหลายอย่างสนใจข้าวเหนียว ถั่วดำ ข้าวเหนียวถั่วดำแล้วพ่อแม่ดูสิมีอะไรตั้งน่าทานเยอะแยะเลย นี่เป็นก็มีกล้วยบวชชีมีขวดฟักทองนี่บัวลอย
อันนี้บัวลอย บัวลอยจบ
อันนี้ของแดง
ของแข็งของแข็งก็อร่อยนะ เป็ดนู่นเม็ดบัวแม่เม็ดบัวเห็น
อันนี้เม็ดบัวจ้ะ
เม็ดบัวกับอะไรคะ
สาคูแล้วก็มะพร้าวสาคูเม็ดใหญ่ที่ใส่น้ำเต้าหู้
โอ สุดยอดขอด้วยขอด้วย
ถุง
ตักไปแล้วยัง
ยังอ่ะพวกนี้ต้องมีแยกกะทิมีใส่กะทิเลย
เออแล้วดูสิ
โอ้นี่หม้อน่ารักจังเลยนะทำ
นะจุ๋มจิ๋มดี
ได้แค่นี้จ้ะ
นะแล้วนี่อะไรเม็ดเดือย
อันนี้เม็ดเดือยจ้ะ
เนี่ย
สุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลือแค่นี้ รู้มีอีก
ไม่มีแล้วจ้ะหนูทำชุดเดียวกลับบ้านเลยป่านนั้นหนูยังไม่ได้
อ๋อชุดเดียว
ไม่แล้วผสมกับอีนี้ได้ไหม
กลับเลยหนูมาเนี่ย ได้
ใส่ผสมกัน
อ๋อเหรอ โอเค
ใส่กะทิไปเลยหรือแยกคะ
แยกค่ะแยก
คุณแม่ โอ้ยสุดยอดวันนี้อร่อย
หมดเลยนั่นนะ
อร่อยหลายอย่าง คือต้องอร่อยหลายอย่าง
ช่วยเท
อร่อยทุกอย่างจ้ะ
อร่อยทุกอย่าง
เพราะอยากกินนะถึงช่วยเทเนี่ย
นี่อันนี้มันมีสองอย่างเลยอ๋ออันนี้ข้าวโพด
จ้ะอันนั้นถั่ว
ตามองเหมือนกันนึกว่าอ๋อเขานั่นที่ถั่ว
เออไอเราก็คิดว่าถั่ว
อันนี้คือข้าวโพด เขาเรียกอะไรนะเปียกข้าวโพดหรือไม่ใช่
ใช่จ้ะข้าวโพดเปียกแต่อันนั้นเรียกเต้าส่วนเลย
เต้าส่วนอ๋อ
ไม่เรียกถั่ว
แต่อันนี้น่ากิน
แล้วไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ปลากิมจ้ะ
ปลากิมไข่เต่า โอ
กิม้แดงปลากิมขาว
สนใจไหม อ๋อมีขาวอยู่ตรงนั้น
แน่แน่แน่
อุ้ยแม่ขอไข่หวานหน่อยเถอะ
สะกิด
ไข่หวาน
ขอไข่หวานหน่อยเอา2 ฟอง คิดเท่าไหร่ไม่รู้หรอก แต่ดูแล้วน่าทาน
คิดเยอะๆนะไข่คะไข่หวานอย่างเดียว โคตรอยู่ไปห้องน้ำอ่ะโอ้ต้องฉี่
เออไปดิไป ห้องน้ำใกล้ๆมีไหม
ห้องน้ำข้างหลังค่ะ
ข้างหลัง
ต้องเดินออกไปข้างหลังข้างหลังตลาดนี่แหละค่ะหลังตึกไปจะเป็นห้องน้ำค่ะ
อ๋อ หลังตลาด สะอาดไหม
สะอาดอยู่จ้ะ
ใช้ได้อยู่
ไปได้จ้ะ
โอเค
เป็นที่นั่งแบบไหนนะยอง
ชักโครกเป็นที่นั่ง
อ๋อคนแก่นั่งได้เนอะ
ใช่
สวนั่งได้ละโอเคเอาไป
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำแล้วไอ้ขางงอนทาง
เอา อ๋อใช่เข่าไม่ดีไม่ไหว
คนแก่นั่งสบาย
อ่ะคุณแม่
เนี่ยถูกใจอย่างหนึ่งนะอย่างเดียว
ถูกใจละคุณแม่ใจ แน่
50จ้า
นี่ถ้าเขาใหญ่ฝนไม่ตกนี่ก็สวยละไปนั่งทานได้เลยอ้าวมีถ้วยเนอะ
จะขึ้นเขาใหญ่ใช่ไหม
อืมอยากกิน
ใช่ โอเค
น่ารักเชียร์
ไปนั่งทานได้เลย2 คน มีช้อนขอบคุณมากๆใช่ไหม
หนูอยากมีชีวิตแบบนี้มั่งจังเลยอ่ะ
ทำไม
แต่หนูอีกยาวลูกยังเรียนอยู่
อ๋อ
ต้องรอตรงลูกเรียนจบก่อน
เดี๋ยวคงได้อ่ะ <laughs> ชีวิตอิสระเนาะไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับเราได้ขนมไปแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ เดินตามไอ้นี่ไปเลยจ้ะตามซอยเดินเข้าไปดูข้างหลังไปเลยจ้ะ
ล่องนี้เลยล่องนี้เลย ครับขอบคุณมากครับ อ๋อคุณแม่เลี้ยวซ้ายตรงดิ่งไปเลย
ไปปั๊ม
ฮะ
ไปปั๊ม
อ๋อเป็นอ๋อเหรอ โอเค คุณทนได้นะ เอาคนได้ก็โอเคงั้นต้องรีบไปแล้ว ครับโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับชมคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก นะขอรับก็มีสินค้าหลากหลาย นานๆเราได้เดินเข้ามาสำรวจคุณแม่บอกปวดฉี่นะ ปวดปัสสาวะ ว่ายังสนใจหวยอ่ะ ท่านผู้ชม คุณแม่ทนได้แน่นะ แต่เราก็ลุ้นอ่ะ
งวดเนี้ย
เอาเบอร์อะไรอ่ะ
93
อ๋อเหรอ93แล้วก็มี03อ๋อเหรอ ใบละเท่าใดคะ ใบละ 100
เอาอย่างละใบได้ไหม หนูไม่ไป
ไม่ได้ค่ะ มันเป็นชุดค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้หนูขายเป็นชุดแหมถ้าหนูแยกหนูจะได้ขาย2ใบ แลกเบอร์อ๋อนี่มัน2ใบอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสองใบ
โอ้เป็นเช่นนั้นแหละ โอเค คุณแม่สนใจก็ นะ ออกใช่ไหมงวดนี้ออกไหมหนู ออกหนูบอกว่าออก ออกเบอร์อะไรไม่ทราบนะครับท่านผู้ชม แม่ สนใจก็ถามนะครับ วันที่1เลย1 พย นะลุ้นกันหน่อย ไป เราก็ได้ อะไรเลย50 บาทหมายถึงส้มใช่ไหมส้มโอใช่ไหม50 บาทเขาใหญ่ก็ว่างั้นนะ แต่รสชาติเป็นเช่นใดไม่ทราบเห็นมีน้ำหนักดีก็เลยเอาละ ผิดถูกไม่รู้ ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งกริ๊งช่องไหนล่ะ สันต์สนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆทำนองนั้นแหละครับ <laughs> ตอนนี้ เจอที่ไหนก็แวะที่นั่น นะครับสร้าง ชมบรรยากาศไม่ระวังรถ เขาวิ่งไม่ระวังเราเพราะเราต้องระวังรถ ประมาณนะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับ